เพิ่มเสน่ห์ให้แก้วกาแฟของคุณด้วยกระดาษครอบแก้วสุดคิ้วจาก JR สั่งทำได้ตามแบบที่คุณต้องการ สกรีนโลโก้ร้านได้ด้วยนะ เพิ่มความเป็นเอกลักษณ์ให้แบรนด์ของคุณโดดเด่นกว่าใคร ประโยชน์ของกระดาษครอบแก้วกาแฟ นอกจากจะช่วยซับน้ำที่อยู่รอบแก้วกาแฟแล้ว ลวดลายบนแก้วกาแฟมีส่วนอย่างมากในการประชาสัมพันธ์ร้านกาแฟ ทำให้ลูกค้ารู้จักร้านกาแฟนั้นมากขึ้น เป็นการสร้างแบรนด์ให้ร้านกาแฟ ทางโรงพิมพ์ JR ของเราได้ออกแบบเพื่อให้ปรับใช้ได้ 3 ขนาดด้วยกัน และนี่คือวิธีการใช้งานกระดาษครอบแก้วกาแฟ สนใจสั่งซื้อหรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 027065414 027065180
หรือ @jrprinting